สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับบรรยากาศช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ มาอัปเดตแม่วัวที่อยู่ที่ Lert Farm หมู่บ้านหนองศรีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับคอกรวมนี้นะคะ จะเป็นแม่วัวพื้นฐานที่ทางเราไปจัดซื้อจัดหามาจากตลาดนัดค่ะ จะเป็นสายพันธุ์วากิว 5 ตัว ที่เหลือก็จะเป็นสายพันธุ์แองกัสแบงกัส สายพันธุ์ชาโลเร่ สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะ แม่พันธุ์พื้นฐานวากิว แม่ยูโกะ ท้องแก่ใกล้คลอด คาดว่าน่าจะคลอดภายในเร็ววันนี้ค่ะ สำหรับแม่ยูโกะอุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ล็อกกี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายนะคะของการให้อาหารค่ะ ทางเราจะให้แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารที่ทางเราให้กับวัวกินก็จะเป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับค่ะ บางครั้งก็ผสมรำบ้าง บางครั้งก็ผสมหัวอาหารบ้างค่ะ สำหรับหญ้าช่วงนี้ขาดแคลนค่ะ ทางเราก็จะมีฟางแห้ง เกลือแร่ แล้วก็น้ำดื่มประจำในคอกค่ะ อันนี้ในคอกรวมไม่มีพ่อพันธุ์ล็อกกี้แล้วนะคะ ทางเราได้ส่งให้ไปอยู่ประจำที่คอกรวมของแม่พันธุ์ไทกี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์วากิว ตอนนี้ตกลูกไปแล้วนะคะ 2 ตัว คือแม่โยชิกับแม่ยูมิค่ะ เช่นข้างหน้านี่คือแม่คิมจัง ตอนนี้ก็ตั้งท้องนะคะ แต่ทางเราไม่รู้ว่าอายุของการอุ้มท้องกี่เดือนค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือเป็นลูกของพ่อล็อกกี้ค่ะ สำหรับแม่ยูโกะก็กำลังรอคลอดนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือแม่นาริตะ ทางเราได้ผสมกับน้ำเชื้อจากกรมปศุสัตว์ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมดประมาณ 5 รอบแล้วค่ะ ยังไงก็รอลุ้นนะคะ ว่าลูกของแม่นาริตะจะออกมาเป็นวากิว หรือว่าเป็นลูกของเจ้าร็อกกี้กันแน่ค่ะ มาถึงวันนี้เจ้าทรัมมีหน้าที่ดูแลจัดการแม่พันธุ์พื้นฐานในคอกรวมทั้งหมด 12 ตัวค่ะ ในระยะเวลา 11 เดือน ทางเราได้มีลูกวัวแล้วทั้งหมด 13 ตัวค่ะ ที่เห็นวิ่งเล่นในคอกรวมนี้ทั้งหมด 6 ตัวค่ะ เป็นลูกที่เกิดจากเจ้าล็อกกี้ แม่พันธุ์พื้นฐานวากิว น้องฟูจิ แล้วก็น้องยาลิส จากแม่พันธุ์พื้นฐาน แองกัสแปรงกัส น้องเจเน็ต อันนี้คือผลงานของเจ้าล็อกกี้นะคะ ส่วนอีกตัว ลูกของแม่ซาร่า ทางเราไม่รู้ว่าสายทางพ่อเป็นสายพันธุ์อะไร น่าจะเป็นสายพันธุ์บ้านๆเช่นกันค่ะ น้องอังเปาค่ะ และล่าสุด แม่มะลิ สายพันธุ์ไทยผสมชาโรเร่ ตกลูกที่อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ล็อกกี้ ได้ตัวผู้ค่ะ น้องแฟรงค์ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่คอกรวมนะคะ เพราะว่าลูกวัวยังไม่แข็งแรงพอค่ะ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงใน Lert Farm ค่ะ ในระยะเวลา 11 เดือน ทางเราก็ถือว่ามีความสำเร็จในการเลี้ยงวัวมาครึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนอนาคตจะเป็นยังไง ทางเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ เห็นการเจริญเติบโตของลูกวัว ของแม่วัว วัวทุกตัวในคอกแล้ว ก็ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำงานสู้ต่อไปค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะมีลูกวัวแต่ละตัว ไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะดูแลแม่วัวทั้งฝูงค่ะ ถือว่าเป็นภาระที่ใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากทางเรามีแม่พันธุ์พื้นฐานหลากหลาย มาจากหลายจุด มาจากหลายฟาร์ม ไม่ว่าจะตลาดนัด หรือฟาร์มที่มีชื่อเสียงนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว การเลี้ยงดู การดูแล เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การเอาใจใส่ดูแล การให้ยา การให้อาหารนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ บางครั้งการที่เราไปได้แม่พันธุ์พื้นฐานที่ราคาถูกมา ไม่ใช่ว่าชีวิตของเขาจะถูกนะคะ ดูอย่างแม่แอนนาค่ะ ทางเราได้มาจากตลาดนัด มาวันนี้ถือได้ว่าทางเรามีความภูมิใจมากค่ะ ที่สามารถเลี้ยงดูแม่แอนนา จนมาวันนี้สามารถอุ้มท้องได้ค่ะ แม่แอนนาเป็นลูกผสมชาโลเร่กับสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะ ถ้านับก็จะเป็นบีฟมาสเตอร์ C1 ค่ะ วันนี้น่าจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 2 ปีค่ะ ตอนนี้ก็อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ล็อกกี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากทาง Lert Farm ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ